เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรมาวะ
สวัสดีครับเดี๋ยวผมครับ TunDerGhost แล้วนี่คือเกม GTA 5 ครับ เล่นกับพ้องเพื่อน
ไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้สัตว์แป๊บนึงกูรอแป๊บนึง
คาที่คาที่
ทำอะไรกันเนี่ย
รอกูแป๊บนึงกูเปิดแผนที่ไม่ได้
เอาละ
กูเปิดโทรศัพท์ไม่ได้
เขาเรียกว่าชนให้ล้มแล้วยิงซ้ำ
โคตรโหดเลย
โคตรเหี้ย
เอา
แป๊บนึง
มายัง
เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับ
กูเปิดไม่ได้
แป๊บนึงเดี๋ยวส่งไปเชิญใหม่อ๋อเชิญแล้วนี่หว่า
พี่
มันกดเปิดไม่ได้
จังไรจริง
รอก่อนก็ได้กูรอได้กูรอได้
ไอ้เหี้ยตอนแรกก็แข่งต่อยกันดีๆอะ
มาแล้ว
เย่
กูต้อง accept ไอ้นี่ก่อนเปล่าต้องเข้าโซเชียลมันก่อน
อะไร เฮ้ยมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วนี่เมื่อกี้ก็ยิงกันอยู่เลย
ไอ้เหี้ยค้างแป๊บนึง
ไม่ต้องรีบ
โอ้ยเหี้ย
ไม่ต้องรีบพรุ่งนี้ก็ได้
เหี้ยเหยินอย่าชน
อะไร
<laughs>
กับปนเลยกับปูนเจกับปูน
พร้อมยัง
โอ้ยเหี้ยเหยินแม่งได้ตังค์มันเลย
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เย่ไป
ตัง200,000
โยโย หมื่นเดียวอย่างเงี้ย
ก็มึงเล่นซะไปต่อยเขาจนเลือดตังหมดนี้ตายบ่อยตายบ่อย
ไอ้เหี้ยเหยินแม่งเอาตังค์กูไป ไอ้เหี้ย
ไป
เย้
ตังค์โบเบ๋เลยไอ้เหี้ย
ตังค์มึงเยอะชิบหายอะ
เฮ้ยอย่างน้อยมันก็มีเป็นหมื่น
รถกูอยู่ไหน รถกูอยู่นี่เว้ย
กูต้องหารถอีกแล้วอนาถชิบหายตังค์มีเป็นแสนไม่ซื้อรถ
เฮ้ยขับเองเอ้ย
อ้าวมันขับเว้ยมานั่งกูมาเหยินมา
แล้ว ต่อสายตรงแล้ว
เฮ้ย
กูเปิดประตูให้แล้ว
มึงดูรถกู
ไหนวะ
เสียงเครื่องเงียบสัตว์อะ
ทำไมมันแหลก
ไม่ใช่เสียงมันเบาไอ้เหี้ยแม่งใช้ระบบไฟฟ้าขับเคลื่อน
อ๋อไม่ใช่ นึกว่า ยึดเคอย่างนี้ก็มี
เครื่องอย่างเงียบ
มันเงียบมากอะดูดิมันยังไม่ชนอะไรเลยอะ
ลองชนเท่านั้นแหละ
ดัง
เอ้า
โอเคไปกูขี่ตาม
อ๋อไอ้เหี้ยที่ตอนแรกที่กูชนนี่กูชน ถ้ำใช่ไหมไอ้เหี้ย
ถ้ำก็เรียกถ้ำสินะ
เอ้า
เฮ้ยโอ้ยนี่หลบทันไม่ได้แดกเลยบอกเลย
โอ้ยนี่ไงดังสนั่นเลย
กูเห็นแล้วกูเห็น กูไปแล้ว
เฮ้ยรอกูด้วย
เฮ้ยอย่าไปฆ่ามันเดี๋ยวตาย
อย่าฆ่ากู โอ้ยเหี้ยเสียงก็ยังเงียบเหมือนเดิม
เมื่อกี้อะ
โอ้โหเงียบจริงว่ะชอบอ่ะคันนี้ซื้อได้ไหม
ได้
ชื่อว่าอะไรรถคันนี้
มึงดู
portfolio
portfolio ด้วยมึงจะไปสมัครงานเหรอ
อ้า กูกวาดหมด้เลยเหี้ย
โอ
รอกูด้วยเพื่อน ยิงใช่ไหม
ยิงครับปะทะแน่นอน
ปะทะใช่ไหม
ถูกต้องฮะ
ไหน
จอดดิจอดดิมึงจะเดินแหลกทำไมวะเนี่ย พร้อมยัง
โอ้ยหัวทิ่ม
พร้อมหรือ
อ๋อไม่ยิงดิ
มันยิงก่อนถามอีก
ยิงดิ
กูกดหมดแม็ก
ล่วงล่วง
Go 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 go
รถบรรทุกมา
กูติดอะไรวะเนี่ย
อุ้ยเหี้ยคนเยอะจังวะ
แค่นี้ก็เข้าไม่ได้เหรอเยอะมากเยอะมาก เปิดเสียงดังๆหน่อยเลย
ใครรถบรรทุกมาวะ
ตั้มลบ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 
หลบไหนอะ
เอ้าเหี้ย
โอ้ยคือได้ยินเสียง
<laughs> มึงเข้าไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าวมาทำอะไรอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย ระวังตายระวังตายมันบอกเลยว่างานนี้ไม่มีคุ้มแน่นอน
เก็บกระสุนปืนเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ขวาขวา ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
อ้าวแล้วกูเข้ามาในนี้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ตาย
<laughs> อะไรของกูเนี่ย
โอเคตายแล้วอีกซ้าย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 กูนะไม่ใช่ซ้ายมึง
ไปตั้มยิงมัน
ยิงแล้วเนี่ย
ยิงมันตั้ม
อย่าเพิ่งเข้าไปซ้ายนะระวังระวังซ้าย ให้เหยี่ยมยิงกดให้ก่อน
ยังไม่ตายนะซ้ายอะ
ขวา
โอเคตายแล้วเอ้ยซ้ายกู ฟ้าซ้าย หัวมึงเน่กว่าโอเค
น็อกดิโอ้ย
ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้า
กระสุนหมดไอ้เหี้ย
เก็บจากศพได้เว้ย
มึงเก็บหมดแล้ว
เออใช่ หมดแม็ก
เฮ้ยหมด เดี๋ยวกูยิงคุ้มกันให้
ตรงไหนอีกตรงไหนอีก เอ้ยข้างบนข้างบน ซ้ายก็มา
ไหนวะ
ข้างบนนู้นบนโกดัง
มอส
ตายข้างบนตาย
เดินทางอีกไปว่ายน้ำเลย อ้าวล่วงเหี้ยโดดทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยข้างหน้าโอ้โหไม่เห็น
หน้ามึงเนี่ย
นี่ตาย ตายแล้วตายแล้ว
หมดแล้ว
ไม่หมดกูยิงอยู่ยังไม่หมดเลยโอเค
มึงเห็นได้ไงวะกูมองไม่เห็น
ก็มึงแหลกอะเข้าไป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 
กูโดดลงน้ำเฉยเลยเหี้ย
cover วู้ไม่มี
มีเหี้ยกูไม่เอา
หมดแล้วหมดแล้วโอ๊ยไอ้เหี้ยกูโดดเจ็บไอ้สัส
ไม่หมายถึงว่ากูอะไม่มี
นี่เรามาหาออปติมัสใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเอ้ย
เอ้ยเหี้ยไม่แม็กหมดแป๊บนึง
ร่วง
โอเคไปไปไปค่อยๆเข้า ซ้ายต่อไป
ไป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 
ระวังซ้าย
เฮ้ยมัน stealth ได้นี่หว่า ถูกไหม
มันไม่เชิงสเต็ปโอ้ยเหี้ยมองไม่เห็นว่ามันติดซ้ายขวามึงใคร
แล้วกูไปไหนเนี่ยกูขึ้นข้างบนแล้วกัน
อ้าวมึง เขาขึ้นข้างบนกันหมดแหละข้างล่างเยอะแต่พอกูขึ้นไปแล้วข้างล่างเยอะมาก
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
ก
อุ้ยเกือบ
ลัวมีคนตายใช่กูไหม
อู้เต็มเลยเหี้ย
กูนี่แหละไอ้สัตว์ ข้างบนโคตรเยอะ โอ้โหกูมาข้างนอกเลยอ่ะ
เฮ้ยระวังอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าเดี๋ยวตาย อัดตูดแล้วอัดหัวเยี่ยม
ขวา
ข้างบนอยู่ไหนวะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาเหี้ยหาย
ยังไม่ตายนะยังไม่ตาย
เฮ้ยลองล่างก็ได้เดี๋ยวพวกกูจะเอาลงไปแล้วอีกแป๊บเดียว
เอองั้นเดี๋ยวกูรอยิงพวกมันดีกว่า
เฮ้ยมึงเข้าไปเลยมึงเข้าไปเลย
รอนะ
กูเนี่ย
ไอ้เหี้ยตั้ม
เดี๋ยวกูรอยิง
ไอ้เหี้ย
มา
เกือบยิงหัวมึงไอ้เหี้ย
เก็บโค้กโอเคได้แล้วไปเตรียมตัวลง
โดดลงปะ
อย่าเพิ่งโดดมันมีอีกเยอะ
โดดทำเหี้ยอะไรล่ะ
ข้างล่างเพียบข้างล่างเพียบ
กูก็บ้าแล้ว
ให้มัน support ให้เหยียน support ก่อน
เดี๋ยว กูยิงจากข้างบนให้
อุ้ยเหี้ย support ได้ยินไม่ได้ว่ะ
มึงก็โดนใช่ไหม
เออเหี้ยข้างนอกเยอะเลย
เยอะเยอะเยอะข้างนอกเยอะมาก
นี่ตายอีกรอบไอ้เหี้ยโอ้ยกูว่ากูไม่น่าออกมาข้างนอกอ่ะ คือมันเป็นจุด spawn เว้ย spawn ล้อมกูพอดีเลย ไอ้เหี้ย ที่แรกว่าจะซ้อนแขนมัน ไม่ปีน ที่รอบนี้มัน
ตายตาย เอ้าไอ้เหี้ยอยู่ตรงไหนวะ ไอ้เหี้ยเข้าหัวเลยตัดอย่างแม่น
The fuck กูเหลือคนเดียวเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งขอลองก่อน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูจะจ่อไปเฝ้าข้างนอกไงแม่งดัก
ไม่งออกมา
เออแม่ง spawn
เห็นแล้ว
เต็มกูเลย
ซ้ายอ่ะ แล้วต้องต่อ
เห็นแล้วอยู่ข้างบน ไม่ตายนะอัดตูดเลย คิดว่าหมดยัง
อ๋อ
คิดว่าหมดยัง
ยัง
ยัง
มันอยู่ตรงเรือสองตัว
แป๊บนึงเดี๋ยวกินยาก่อน
เปลี่ยนมุมมองไงวะเนี่ย
เฮ้ยข้างล่าง ไม่ cover วะ
กูช่วยดูให้
มันได้ยินมันเหมือนมาจากทางซ้ายอ่ะ
ขวา อยู่ตรงเรืออ้าวแล้วมึงจะขี่เรือไปยังไงนะ
ก็สองลำไงขับแม่งพร้อมกันเลย
ขับพร้อมกันสองลำ
พูดเล่นทำได้ก็เฮียละ
สามตัวตั้ม
เอ้าหาย คัมอน
ล่วงแล้วล่วงแล้วซ้ายระวัง
ไหนวะ
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะเออ
ไม่ตายว่ะรอมันขึ้นมา
ไล่ขี่ไปเลยก็ได้
จ๊ะเอ๊ะขี่ไปก็โดนอีก รีโหลดก่อน แม่งตายยากเถอะวะ
ไม่ตายเฮียไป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 
1 2 3จ้าเอ๊ะเอ้า
ตายแล้ว
ยัง
อันนี้คือตั้งเป็นทนายใช่ไหม
มันล้มแล้วเอ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมา
มันว่ายน้ำมาเปล่าวะ
เร็วเร็วเร็ววิ่ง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 เอาติด <laughs> ยังไงมันมาแล้ว ยังไม่ตายซ้ำ ไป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 
หัวโขกตายโอ้ย
โอ้โห
หัวโขกตายโอ้ยจุกเลย
ไอ้เหี้ย
โดดอย่างเท่
พุ่งเหลา
เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ
เหี้ย อย่างเหี้ย
เขาขอ
ไอ้เหี้ยหัวโขกโป๊กเลย
เขาผิด ไปแล้ว เขาผิดไปแล้วขึ้นดิเฮ้ย
เอาขึ้นดิ
แป๊บนึงกินยาก่อนเดี๋ยวตาย
เหี้ยดังปักเลย
โอเคเลือดเต็มแล้ว
ไปเพื่อน
ยิงแม่งเรียกพวกก่อน
เย็ดเคปืนพลุ
แล้วเรานอนรอได้เลย
ทำไมต้องสองคันนะ
นานใช่ไหม
สองคัน
โคตรไกล อ้าวอ้าว
อ้าวอ้าวกูต้องขับคนเดียว
มึงก็ต้องเอาสองลำมึงมาลำเดียว
ก็ใช่ไม่ใช่กูขับพ่วงกันเลยไง
แล้วมึงก็ต้อง ว่าเริ่มใหม่
โอเคได้ในเมื่อเพื่อนพูดขนาดนี้แล้ว
ไอ้เหี้ยสองลำเอาไปลำเดียวมา
เรายอมพีกาย วู้เอามันนี่ก็
มึงยืนมึงออกมาจากเรือก่อนดิออกมาจากเรือแล้วมึงก็โยนใส่เรือไว้
เอ้ยนี่ทำงี้เรามีวิธี
เออมึงโยนใส่เรือมึงโยนใส่เรือ
โอ้ยตกใจ
พุ่งเหลา
โอ้ยต้องมารอพวกมึงอีกเดียว
เยอะ ตายเหี้ยกูโดนดอกเดียวร่วงเลย
เยี่ยมไปเลยอ่ะเพื่อนเรารักนาย
แต่ก็ได้เวลอยู่เหี้ย
เออ คืนนี้ก็จะไปกับพวกมึง ไม่เอา
เฮ้ยกด pick up pick up
ไอ้เหี้ยตอนแรกกะว่าแบบ
กดอะไรนะ
pick up restart
ตอนแรกกะว่าแบบไปยืนข้างนอกหล่อๆแล้วคอยยิงไอ้เหี้ยพวกสปอนมาล้อมกูเลย แม่
เว้ยความจริงกูจะได้เนี่ยความจริงกูชิวๆแล้วเนี่ยแต่กูต้องมารอพวกมึงเพราะไม่มีใครขับเรือเป็นเพื่อนกู
อ้าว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 
เล่นใหม่เลยเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยคลิปนี้กูยาวแน่นอน
เอาใหม่
เอาไป
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่มอยู่ตรงนี้เอง
เหรอ เฮ้ยขับรถเถอะ ลักษณะกูว่า
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เอง
กูขอขับรถได้ไหมล่ะ
ข้ามน้ำไปเนี่ย
คือบ้ากูขับรถละ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปทางนี้ก็ได้
ได้เอ้ยเหยียนมา
มากูเปล่าเหยิน โอ้
วู้เหยินวู้
พุ่งเหลา มีปลาปิรันย่าเอาไว้อยู่
ก็มึงจะว่ายน้ำถึงกูถึงกันก่อน
โค้ดดีกว่า
เออมาปลอดภัย
เฮ้ยเฮียแล้วมันขึ้นยังไงอะกูจะจมน้ำตายเฮีย
กดเงยหน้าก่อนไอ้กดล่างอ่ะแล้วมันจะเงยหน้าแล้วกดชิปขึ้นไป
อ๋อเฮ้ยจมจมจม
ว่ายน้ำกดอะไรไม่รู้ลืมแล้ว spacebar shift มันก็ดำน้ำดิ
อ้าว แล้วกดอะไร
spacebar เปล่าว่ายน้ำอ่ะ
ถูกแล้วชิปแล้วก็ขึ้น
อ๋อ
ต้องอยู่ผิวน้ำก่อน
วู้ ไม่รู้แล้ว
กว่ากูจะถึงไม่ตาย น้ำไม่ตีเฮียไม่มีคลื่น
โว้
ฝั่งแล้ว
กูถึงแล้วเนี่ย
เอาเหรอ ยิงก่อนเลยเพื่อนเดี๋ยวกูเข้าไปแบบพระเอก
มึงก็รีบยิงเนาะ โอเค
ไปไม่ต้องห่วงหรอกไอ้เหี้ยมึงขึ้นบันไดช้าแท้ล่ะ
กูปาระเบิดได้ไหม
เอ้าไอ้เหี้ย
ตายเหรอ
มาถึงตายเลย
ไอ้เหี้ยแม่งยิงโหดเลยสัสไอ้เหี้ยเหยียบไอ้สัตว์มึงไม่เหลือชีวิตไว้ให้เพื่อนเลยนะ
ขอโทษ เมื่อกี้กดแล้วมันไม่ยอมขึ้นรถ
รอกูด้วย
กูเกิดไหนวะเนี่ย
เอ๊ะแล้วทำไมเลือดกูเหลือน้อยอ่ะ
มึงดำน้ำแล้วมันเสียเลือดมั้ง
มาแล้วเพื่อน ไอ้เหี้ยอยู่คนละฝั่งไอ้สัตว์
เออ โคตรไกลเลยไอ้เหี้ย
อ้าวอีกแล้วเหรอ อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูต้องข้ามไปฝั่งนู้นกูมาผิดฝั่ง เว้ย ขับรถจี๊ปไปก็ได้แป๊บเดียว
อะไรอะไรบอกเลยว่าอย่ามายุ่ง
โอ้ยเอ้ยมาผิดฝั่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไปเปลี่ยนปืน
แล้วกูว่ายน้ำมาทำเหี้ยเลย
แล้วกูไปไงวะเนี่ย
ว่ายน้ำมาเพื่อน
มึงมาฝั่งเดียวกับมันนี่
กูเนี่ย
กูผิดฝั่งไอ้เหี้ย
ขึ้นดิเอาไม่ขึ้นวะอ๋อมันไม่มีทาง
รอกูประมาณชั่วโมงนึงเพื่อนกูไปถึง
<laughs> ชั่วโมงกูว่ามาถึงกูถึงคือเสร็จ
เริ่มภารกิจใหม่ดีกว่าวะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันน่าจะคิดได้ตั้งแต่มึงวิ่งว่ายคิดจะว่ายน้ำกันแล้ว
เหี้ยกูไม่ได้ดูแผนที่
ก็บอกใกล้เขาว่า
ใช่เขาว่า
ใกล้ด้วยล่ะ
คนละฟากเลยเหี้ย
อัดตูดเลยอัดตูด เดี๋ยว cover
ว่ายประมาณ2 ชั่วโมงกว่าจะถึง มาแล้วเพื่อนกูมาแล้วพระเอกมาแล้ว เหยินหลบไอ้สัตว์เดี๋ยวกูชนมึง
อัดตูดอัด มันไม่ตายวะ ตูดนี่มันช่างกลมจังเลย นี่โมโหเลย
มาแล้วกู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 มาแล้ว
เข้ามาเหยินรอนายอยู่ เฮ้ยกู เฮ้ยเหี้ยไม่ทน ปัง ไม่ตายปังไม่ตายอัดเข้าไปอีกล้มล้มอัดตูดอัดตูด
เดี๋ยวมึงเข้าทางซ้ายใช่ไหม
เงยหน้ามาปังหลังแอนหลังแอนบอกเลยว่าหลังแอนแน่นอน เฮ้ยลองเช็คดิลองเช็ค ตู้ คนหมดไปแล้วอุ้ม
พูดมากเลยพวกนี้ยิงแม่ง
นิ่ง ยิงแม่งเลย
แอดโฮเฮียอะไร ด่าแม่ง
เอาคนละฝั่งแล้วเหรอเนี่ย เอาได้ว่าได้ว่า อย่าตายอีกนะเว้ยเพื่อน ผมต้องการกำลังอย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยตายแค่คนเดียวก็พอแล้วรอดอีกหนึ่งให้ผมมาขับเรือเป็นเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวจะตายนะ กูยิงซุ่มยิงให้
กูเก็บซ้ายให้
เยอะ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 
ข้างบนน่ะหนึ่งตัวชัวร์ๆไหนวะ โอ้ยเหี้ยโดนยิงอยู่แป๊บนึง ข้างบนเก็บยังโอ้โหกูโดนอะไรวะเนี่ยแป๊บนึงคูดาวเลือดก่อน
ตรงไหนวะ
รีโหลด ใช้สไนด์ดีกว่าเว้ยกูลาตานี้ กูยิงไม่ถูกหรอวะมันยิงไม่โดนวะ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ต้องลุกเลยไม่ต้องลุก
ตายยัง
ยัง
ตายแล้ว
ตัวข้างหน้าเราอ่ะ
ตายแล้วไอ้เหี้ยน่ะ
หมดแล้วเหรอ
ปะ
แป๊บนึง อุ้ยเลือดจะไม่ cooldown เลยอะแป๊บนึงขอนั่ง cooldown เลือดแป๊บ มาละ cooldown ละเฮ้ยค่อยๆเข้าเว้ย
โอ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
ไอ้เหี้ยแฟร์เข้าไอ้สัตว์
โอ้ย
โดนปะวะ
ไม่โดนไม่โดน
คิดว่ามันโดนไหมไม่หมายถึงว่ามันโดนจะคิดว่ามันจะโดนไหม
มันอยู่ไหนวะตัวเนี้ย
มันอยู่ข้างบนเว้ย
เดี๋ยวระวัง
เฮ้ยมีตัวอยู่ตรงนี้เว้ย มันโยกฝั่งไม่ได้เหรอ
มีละ
แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่เห็น ระวังนะข้างบนมีตัวหนึ่งนี่เหยินซ้ายเห็นนะ ตายตาย
ได้ป่ะข้างบนอะ
ตายยัง
ตายตัวหนึ่ง
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวดูให้
ระวัง
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
มีไหม
จะตายแล้วยิงงัดไข่แล้วตายแล้วโดนไข่แล้วโดนไข่แล้ว
เฮ้ยระวัง
ข้างในข้างในระวังข้างในมีอีกคนละฝั่งเลยคนละฝั่ง ตายหนึ่งตรงนั้นข้าง
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอแน่ใจชัวร์นะโอเคไปให้เก็บคน
ข้างนอกอ่ะ
ข้างนอกแล้วทีเนี้ยข้างบน
กูยิงจากข้างบนให้
โอเคได้ก็เอาเราลงล่างกันไปสองคนเรา
รอก่อนนะอย่าเพิ่งให้มันสปาว
มันสปาวชัวร์โอ้โหกูบอกว่าลงล่างสองคนแม่งลงหมดเลยสัตว์เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยไม่มีข้างๆเหรอ เฮ้ยยังไงก็ต้องไปกับพวกมึง
มายังวะมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหเยอะ
จากตรงหน้าต่างได้
แม่งเยอะแม่ง
ไหนวะ
ดู กูว่าเยอะมากไอ้เหี้ยมึงก็ เข้ามาหนึ่งแล้ว ลงมาข้างล่างไม่ตายว่ะ
อยู่นอกยังอ่ะ
ยังกูอยู่ข้างในกูอยู่ข้างล่างอยู่เลย
ไอ้เหี้ยกระจกมันไม่ทะลุ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจุกไอ้สัตว์จุกแป๊บนึงสไนก่อน เฮ้ยกูส่องอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยข้างล่างตัว
ลั่นลั่นเหรอลั่นเหรอ
เอ้าเอ้าเอ้า
ใครอยู่กูวะ
ตั้งตัว
อุ้ย
ข้างล่างขวาระวัง
มันยังไม่ตายนะกูยิงหล่นไปเฉย ไประวังซ้าย โอเคเก็บสวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่
มีตัวหนึ่งนะ
เอา
เกียร์ขวาตัวนึง
อย่าตายนะเว้ย อยู่กับกูก่อนคนนึง ซ้ายเว้ย จะตายแป๊บนึง กินยาก่อนเดี๋ยวไม่รอด
เหลือซ้ายหมดแล้ว
ยังไม่หมดข้างบนนะ
มีกูเนี่ยอยู่ข้างบน
ไม่หมายถึงว่ามันอยู่ข้างบนตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ
ตายแล้วตายแล้วโอเค ออกข้างล่าง
โอ้เต็มอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
อยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่ง
ตรงไหนวะ
ข้างล่าง ตาย ถ้าเกิดเลือดเหลือน้อยก็อันนี้ก่อนเลยนะนั่งพักแป๊บไม่ต้องรีบ
กูเดินเฮ้ยเฮ้ยอ๋อข้างบนไอ้เหี้ย
โอเค
กูก็มองไม่เห็นสัตว์
กูเก็บละลงมาข้างล่างเลย
ตายนะ
ลงมาข้างล่างเลยลงมาข้างล่างเลย
โอเค
โอ้ยฝั่งนู้นนี่หว่า เอ้าเข้ามาทำไมกันเนี่ยเฮ้ย ตาย อีกตัวหนึ่งยังเมาอยู่ ตุ้ม <laughs> เมาเหรอ
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
พี่มาแล้วแต่กูโดนเต็มๆเลยพี่
ทางโป่งทางโป่ง
ไม่โดนเว้ย
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยตกใจ ไปไปไป
ไปบ้าอะไรล่ะกูโดนกดอยู่เนี่ย
ไหนอะ
โอเคตายไปหนึ่งข้างล่างเดี๋ยวกูเก็บเอง บนเรือหนึ่งมั้ง ไม่ใช่เว้ยอยู่ข้างล่าง ไม่ตายนะ หมายถึงว่ากูเนี่ยเอ้ยโหน้ำท่วม
ยังถึกตายตายอีกหนึ่ง
ลงมา ตายว่ะ
ตรงไหนวะ
ตายแล้วตายแล้วไปแล้วไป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  ขึ้นเรือ
ไอ้เหี้ยเหยียนตายเหรอ
มันตายตั้งแต่ต้นเรือแล้วไอเนี่ย
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยรอครูดาวก่อนว่าเลือดเหลือน้อยว่ะ
มันกูสูงได้แค่เนี้ย
อุ้ยน้ำแม่งล้นเลย รอมันจนกว่ามันจะสีเขียวอะ
โอ้โอ้โอ้
กด F เลยเดี๋ยวมันก็จะว่ายน้ำเอง มึงคนละลำกับกูนะโอเค
เออ
เดี๋ยวจะมีให้ยิงอีกอะเดี๋ยวมันจะมีเรือตามมา
โอ้ยตัดแล้วกระสุนก็ไม่มี ไม่ได้ซื้อเรือไอ้ปืนแบบนี้เลย
ซื้อเรือเขาว่าไป เจเจตลินมาแล้วขอเสียงเพลงหน่อย อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ่ะอ้าวอ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ่ะอ้าว ปาปาปา
ยิงไม่ได้ขี่ชนแม่งไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงขี่หนีเลยก็ได้ขี่แล้วกด X อะมันจะก้มหัว
โอ้โหพุ่งอย่างสูง
ล้อมาตามผมมาเรื่อยๆกดชิปอะมันจะเอาหน้าทิ่มลงเว้ย วู้ มาว่ะ เยี่ยมโอ้โหนี่เหินแบบ เหินได้อิสระมาก
มันไม่มาใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็มาอีกไม่นานหรอก
โอ้ยเหี้ยมึงมีทางลัดไหมเนี่ยกูถามจริง
มันตรงไปเรื่อยๆนี่ล่าสุดแล้ว ถามเหยินดิ
มันจะไปทางไหนก่อนทางทะเลก็มัน
มัน กูลองแล้ว จะขึ้นบนบกไงล่ะ
โอ้และคลื่นยังใหญ่เลยเย็ดเป็ด
โอ้โหบินได้ น่าจะมาจากข้างหน้ากูอะถ้ากูจำไม่ผิด
ตัวปืนดาบนี่มันที่ตัวอะไร
นั่นไง
ตามยิงเลย ไอ้เหี้ยไม่มีปืนเหรออ๋อนี่ไงมี SMG หน่อย
เฮ้ยอันนี้ก็เอาไว้ลงมังกรเหรอวะ
โอเค
ฟาด้า
ล่วง
สุดยอด
ใช่ไหมฟ้า
นะ
ฟาด้า
น่าจะหมดแล้วนะ
มันก็ไม่ค่อย work
มันอยู่ไหนวะโอ้โหโอเค
เวิร์กเหรอว่ามัน
ถ้ากูปาระเบิดใส่เรือ
work นะ
สำหรับ
เพื่อนกูจะเป็นไงวะ
ไม่รู้ว่ากูไม่เคยลองมังกร
กูเป็นกูกูจะไม่เล่น
ไม่ได้ใส่อะไรให้มันเลยตอน
โอ้ภาพโคตรสวยตรงนี้
ไม่ใช่ว่า
โอ้โหได้แบบ แสงดาวโอ้กูมองไม่ได้มองทางเลย
ว่า เวท
แสงทะเลนี่มันกระทบแบบชายหาดที่แบบหรูสุด
ลดเวท50%โดนมังกรครึ่งเดียว
ไอ้เพื่อนโอ้โหมันเหินมาจะชน
แต่มันก็โดนหนักอยู่ดีมันต้องอัพเยอะๆไอ้พวกเนี้ยไอ้เหี้ย
ไป โอ้ เยี่ยมไปเลยปะล่ะ
ลงมังกรถึง
ลุยลุย
ดูก่อนว่าลงมังกรน่าจะ
โอ้ยังเหินนะบอกเลยว่าเรือนี่แบบยังเหิน
มึงเคยดูเปล่าแซนดิเอโกอวสานแผ่นดินแยก
<laughs> มันใช่เหรอน้ำแซนเดส อ้าวแซนดิเอโก้เลยนะเขาว่า เอ้ยโอ้โหยกหน้าแบบ ขี่ยกหน้าอย่างเดียวยกหน้ายกหน้านี่ยกหน้าเรือ
นี่แม่งขี่เรือแล้วมุดใต้ท้องทะเล
ยึดเค
เฮ้ยยิงมันดิ
ยิงบ้าเลยเอาเรือมาส่งให้เอา โอเคจอดแล้วจ้าโอ้โหภารกิจนี้แบบ easy
สี่เหี้ยตาย
easy ผ่านแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยกูดิฟรถมายิงโดนยิงตายเลย
เก็บเที่ยวเก็บทั้งเที่ยว
<laughs> ได้เท่าไหร่โอ้ย20,000
20,000เก็บได้เท่ากันมั้ย
บอกเลยว่าแหลมมาก มันแหลมจริงๆนะ
ยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยชีวิต
ตาย
<laughs> โอเคแค่นี้แหละคลิปนี้แต่คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ไปละ